เข้าไปกินนอกวะ
เออเราสิไปกินข้าวอยู่เนาะ โอ้นี่บ่อาหารคนรวยนี่เนาะ
อาหาร อาหารบ้านๆ
อาหารคนรวย โอ้โหหาจานก่อน
เอาง่ายๆใครจะมากินกับแม่ต่อ โอ้แซ่บด้วยแม่
โอ้คักไว้ป่นกบเนาะ
อืม
ผู้ใดเฮ็ดมาป่นกบนี่
อืมค่อยไปซื้อ
ว่า ใส่จานนะมันจั่งแซ่บนะ
ว่าเขากินมือตามมา
อืมกัน กินข้าวกัน อัดแน่นด้วย ไฮโดรลิก
ตากระโบกินน้ำมันเนาะ
เออ
กินน้ำมันนี้
สิ้นงัวเลยนี่
อืมอาหาร อาหารมีแต่แซ่บๆมื้อนี้
อืม
ได้อีกว่า
ป่นกบ
อืม
ป่นกบป่นเขียด
แกผักกระจองบ่
อันจบ
อันนี้หมกหยัง
จริงไม่มัน
อืม
เอาไปเลยนะ
อาหาร อาหารแบบจั่งใด
ยิ่งใหม่
อืมแซ่บ อืม
ลูกชายมันปกติ บ่ลุกได้อย่างนี้ นี่ปลุกเพิ่นลุกมากินข้าวของแม่
ผมยินนะขับรถ รถซาเล้ง ตัวเสียบเอาข้าวลงเนาะ รถลูกคนมีเงินนะต่ำรถรถหรู ปิดข่าวมิดมิดชิดเนาะ
อืมโอ้ย
ขนาดนั้นเลย
ประเทศลาวตายแล้ว
ที่นี่ประเทศลาวนะจ๊ะ แต่บ่มีเขาก็เก็บ
มีทุกประเทศ <coughs> แบบนี้นะ
มันมีแต่ประเทศเขา
ทำคนตายทั้งคนเลย มาครอบครัวเลยวะ
อำนาจ
เส้นใหญ่เติบนะ
โอ้ยเห็นหน่อยก็ได้ไข่ไข่ไข่นะไข่เหือไข่สามแต่งเขาลงไป
เออ
ข่าวบางดังๆรถแล้ว
อืมนั่น
อำนาจเงินเนาะ อำนาจเงินนี่มันแพ้ได้ทุกอย่างนะ ชนะได้ทุกอย่าง อันนี้เป็นตาแสบดากเว้ย หมกเผ็ดเนี่ย
ซิมเปียก
เฮ็ดเป็นตาถูกใจ
อืม อืม แต่ว่าหักแซ่บ
วันนี้มีสี่คน เบิ่งอาหาร
อาจารย์ก็ตักไปกินใช่ไหม
อืม ข้ามฝั่งเหรอ
อับฟังแล้วดีกว่า เห็นมากอันนี้ก็คืออยากน้อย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  พาพาอย่างหนึ่งครับ มาบวบกับว่าตัดตัดเอา
ตอนเขาอยู่ใต้กินนั่นน่ะต่างเข้ากับมันเป็นสามมื้อ อยู่สวง
ถือว่ารสชาติป่นกบนี่ที่หนึ่ง
อืม
มันมีขิงนำ เราใส่ขิง มันจะหอม
จังจังบ่สิ้น
อืม
ให้อ้ายจี้แล้วให้อ้ายทุบนี่นี่
ผมคิดว่าสิ
เขาให้มา
เอาสองถุงเมื่อกี้บักบ่ายพัด มาพอดี
ให้มาก็เลยมาซอยเอือบ
เลยแบ่งให้เพิ่นนำ
หวาน
เออ
ย่าง
มันได้ถุงมา
<laughs> บ่ได้ตากแดดได้ย่าง ยี่สิบเอ็ดโมงพุ่นน่ะจังได้นอน พอย่างไปตกตกไปสุกเสีย
คันอยู่ในครัวแล้วแม่นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเอาไปเบิ่งโมง <laughs> ดึกเขาละ
เออ
<laughs>
นู่นนี่นั่นซัวสิได้กินข้าวจนบ่อยาก
โอ้ นี่นั่นโอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อวานนี่
เก้าโมงปลายเก้าโมงครึ่ง
อืม
จังกินข้าวจนบ่อยากโอ๊ย บ่ายโมงอ่ะ กินก็กินอย่างเดียว
สองคน ในบ้านแล้วเข้ามาแล้ว เขาไม่ต้นนะ
ก็ไปใส่
นี่แต่บ้านพี่ในเมืองเนี่ย เขาก็ต้มมีใส่ไข่กินลูกชายเขาแล้วก็ที่เขากินอิ่มเมื่อวานพ่อบอก แล้วก็ไปต้มมี่กินต่อ
ตำเครื่องใส่ขิง
จากอัน อาม่ากูเห็นเงินอะไร
ขิงปลาบ่ ใส่บักข่า
เพราะว่าเรามาสวบไก่ค่อยเขาแบบกลัวแล้วจะค่อยแม่ไปเลยไปสุกลัว
หมาใช่ปะ
จัดการมันแล้วนะ จับไก่นะ
อืม
อืม
คันบ่มันก็กินอยู่หั้นแหล้วไก่
มาหัน
เออ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่
พอคิดว่ามันบ่มาน่ะ ถ้าขึ้นรถแม่มันใส่ตาค่อย
สบายดีสวัสดีครับ
ลง